สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านะเจ๊จุ่มสบายดีป้าเป็นจังได
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
อ่ายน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 
อุ้ย
อืม เอ๊ะ
ยุ่นใหญ่ยุ่นใหญ่
ขี่ยนต์
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตามเลยตาม
ตามไปเลยไปเลยตามไปเลยตามไปเลย สบายดีจ้าสบายดีกันลูก
เฮลิปาลู
ดู
รีบรีบ
เต้นดี
สบายดีเลย
ว้า ตามมา
รีบ
มาหอกรุงเทพหรือว่าลูก
บ่
มาแล้ว
มาแล้ว
ตามหลังมัน
ตามหลังมัน
มันตามไปเลย
ไปปะกัน
ไปไป
ไปป้ากันแล้ว
เป็นอะไรเป็น
ไปไปตามมัน
ไปตามมันไปตามมัน
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยสบายดีเด้อมาทุกคนเนาะ มาหอดกรุงเทพแล้วหอดกรุงเทพนะ
เอานะลูก
หอดแล้วลูก
มาแล้ว
เอาได้ โอ้มีกรุงเทพมียุ่นน้ำบ่กรุงเทพนะ
เลย
โอ้
กายกรุงเทพพูดแล้ว
ยุ่นเป็นไปยุ่นน้ำเทพแบบไร
ไป
อื
อ๋อไปเลยป่ะ
บังไฟหรือจักนะ
บางไผ่
เออบังไฟ บังไฟล้านจัง เออ
ลูกได้ใช่ไหม
เฮ้ยลูกนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่กลัวน้องบิวลงได้
ไปกันเลย
เฮ้ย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 โอ้โอ้ยา
โอ้
ว้าวหมดแดงหมดแดง
แอดคาราบาวแท้
บิวบิวอะ
ไปตามมันก่อน
เออไปตามมันก่อน
ไปเลย
ไปเลย
ไปตามตาม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
ตามยังลูก
ไป
ไป
อยู่ใช่ยุ่นนะลูก
ไกลไกลผูก
อืม
ตามมันกันได้
ไผ่พอเตียงไพ่เบิ่งเนาะดอนเมืองปะ ไปบ่ไปเบิ่งยุ่น ไปบ่ลูก
ไปบ่ลูกไปเบิ่ง
ดอนเมืองไปบ่
ไป
ไปเบิ่งยุ่นใหญ่บ่
สนามบินสิ
กลับคนแล้วมันเลยมาเลย
เออเลยแหละ
ยุนไป
ยังอยากไปโลตัส
ไปทำไมทำไม
อยากไปบิ๊กซี
ไปทำไมไปทำไม
อยากไป
อยากไปจะไปกินไก่
บ่
ไก่ชื่อไก่โอเคดิ
กันเลย
กายแล้ว
ไปเลย
เออมีอะไรยังนะคนหลายที่นะมึงดิว ว้าต่อเที่ยวยังไง
ขาออกติดนึบเลย
ขึ้นไปเลย
ไปใช้ก็นี่บ่
ใช้ลงพื้นดินบาท
อุ้ยยากดิ
อ่า
อุ้ยมืดเทะนี่ อ่าฮะ
มืดแค่ไหน
มืดดีดีนี่ตื่นเต้นตื่นเต้นคักคัก
ใหญ่
โอ้
อ๋อ
เฮ้ยได้คักคักหน่อยเฮ้ยได้ไหมโอ้โอ้มันไม่ใช่คักแล้วซักคือมันซักอันนี้เหมือนคักอันนี้
ชักลิชักลิ
เออซักกระดิกซักกระดิกอู้ความยังโบกยังฉะนะ
รถเนาะ
รถเชีย
เออ นี่ เห็นป่ะลูก
นะคะ
เราควักน้องบิวจะลงมาซอยแน่วะ มาลูกซอยน้องซอยใครแน่น้องบิวสิจักบ่
คนถกคนยางอะไร อยู่ทง
เห็นบ่ลูก
นี่แหละกรุงเทพ
เอาเนาะ
เรียบแล้ว
นี่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฮอดแล้วกรุงเทพฮอดแล้ว
สิไปไสก็อันนี้บ่
เดินเทป
ไปกรุงเทพ
อืมไปกรุงเทพจะไปหาไผ
ไปกรุงเทพ
ไปหาไผลูก
ไปหา หาใคร ไปเรียนทำผม
ไปหา ไปหาพี่จุ่มบ่ ไปบ่ไปหาเอ้ยจุ่มซาหัวให้บ่ ฮะบ่เอา ให้อ้วนลองสีมือคือเก่าเลย อาชีพเก่าซาหัวให้เลยเถอะวิว
มาแล้ว
<laughs> มาแต่เมืองลาวมาซาหัวอีกว่าละ
น้
หนาม
น้ำประปา
ำน้ำปลาปลา
โอ้
อ่า
เอ้ย
อะไร
หาเบิ่งยุ่นนะลูก
ไม่รู้เหมือนกันเลย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะไปเร็วพุ่นบิว ไปเร็วพุ่นพุ่น
สรุปลูกลูกหรือเมียตื่นเต้น
โอ้ ย
รู้สึกว่าแม่มันจะตื่นเต้น
ไกลไกล
ผู้ผู้ผู้ไกลๆผู้
กว่าลูกมัน
เห็นบ่ลูก
เห็น
เห็น
โอ้โหไปไกล
เอ้ย
รู้สึกว่าแม่มันจะตื่นเต้นกว่าลูก
เอาสิไปใส่หน้านี่นะ
ไปห้านเสริมสวย เจ๊ทอง
ร้านเสริมสวยอรพินเมธแมน
อ่าฮะ
ไป ถิ่นเก่าสะท้องก่อนพี่น้องเอ้ย
ว่านี่ทินทินทินบ่เตียง
เดี๋ยว
ว่านี่อยู่ทินบ่เตียงวันนี้ไปทินเฮาแล้วหมด
อืม
บืนนึกไปถิ่นไปแล้วบืน
ปืนทิน
ที่น้องบิวว่าบิว
เห็นน้องบิว
เขาส่งมาให้แล้ว
อ่ะ
บ่
ทินสวนบืนนี่
กูกู ไกลไกลกู
ถิ่นสวน
อ่าโรคพักอยู่สวนมาวิวไปหาเงินเมื่อ
แมน สวนผักไปเอาผักมาพักกิน
เติมน้ำมันบ่
เออ
ตายได้เนาะ
สวนผักคะน้าผักบ้ง
เราแต่ข้าวอ่อนแท้ ชวนกันไปกินผัก
นุ่นนุ่นไปไกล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 ผม
เอาผักไปต้มซุปกี้กัน
โอ้ย กินกินเนื้อมาหลายแล้วว่าวิวไปกินผักบัดนี้วะ
เออ
แมน
อ่า
เออ
โต
โอ้ ไปรกผัก แต่เมื่อเลยใครอยู่เนาะอ่ะผักเมื่อกินกันไร
เมื่อเลยกับไหวเต้นเที่ยวไปอะไรมันจะ เนาะ
เอาใส่กล่องโฟมด้วยแบบแบบเครื่องโบราณเห็นไหมแบบคือแบบแบบ
แบบแนวตากแห้งได้ไงเลยเนาะ
ปลาแห้งปลายังคือว่าเอาผัก
โทรเลยวิวโทรหาแม่เอ้ยเล่าไป
เฮ็ดปลาแห้งไว้เลย
ตากปลาแห้งไว้ให้เลยเหรออบเลยเหรอลวนลวนๆเลยสองมือ
มืดจังเลย
โอ้มือจังเลย มันจะค่ำแล้วลูก
อืมแจ้งแล้ว
มันแจ้งแล้ว
เจ๊งนะ
แกงจังปางบ่ลูก
โอ้ย
แกงจังปางเลย
เออ
ว่าไหม
มันมืดแล้วเพราะนั้นโอ้แจ้งแล้ว น่ะวิวยนโอ้พุ่นนะพุ่นนะไอ้ผู้ไปเลยผู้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 
ต้องต้องไปว่า
ตามลำกันเลย
ไปนำกันเลยเนาะ
อืม
เนาะ อ่ายุนน้องบิวนี่ อะไร
ไกลไกลผม
บ้านจะมีบ่ดุ
ไม่
ฮะ
ไม่มีอุ้ยผม
ไม่มี
ไกลไกลผม มันอยู่ไกลไกลผม
โอ้
ขณะนี้มีเส้นทางที่เร็วกว่าประหยัดเวลาได้ สี่ นาที โดยผ่านถนนงามวงศ์วานและถนนประชาชื่นแปดเพื่อเปลี่ยนเส้นทาง
อ่ะเพิ่นว่ายัง เปลี่ยนเส้นทางด้วยนะบิว
ผม
อืม
ไกลผม
เออเลยเลยเลย
ไปอัน เลาะคลองประปาไปเลย
ช่าง
ยัง
ช่างช่างช่าง
มือบอกน้องพิงเด้อบอกไปตู้เด้อ
เก็บอัพ
โอ้ยตึกแต่วิวสูงแท้
เรื่องชุงเนาะ
ตึกตึกตึก
ชุดตึกเนาะ เขาเฮ้ย
สูงแท้นี่
เนาะ
ด้วย
งามบงวาน
เอ้ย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 
สิริเราบอกทางใหม่
อืม
เพราะว่าทางนี้มันแดงจึ้งขึง
อืม
รถติด
รถติด
แล้วพี่น้องเอ๋ย กรุงเทพกรุงไทย
เมืองไทยกรุงเทพ
มาส่งไม่อ้วนเหตุงาน
เมื่อวันนี้ดิ
เมื่อวันนี้
ไม่เมื่อ
ไม่เมื่อ
เอ้า ไม่เมื่อจะสิไปใช้ไม่เมื่อ
อยู่น้ำมีอ้วนวะ
ปะ
อยู่น้ำมีอ้วนวะ
จะสิไปใช้บ่เมื่อหรอก น่ะเจาะอาณา
ไปแบบจ้าเอเลยจ้า
กล้องมันเตะก็เลยเห็นเงาเงาเนาะ
ไปแบบ ติดต่อไม่ได้
เวลาถ่ายเอ้า เราดิ้นใส่กันไอ้
ว้า
ว้าวยังดุนี่ โอ้ยสูงคักแค่วิวนี่
อืมนี่แหละ ปัดออก
เห็นบ่ลูกเห็นบ่
ฮะ บอกทูจ้าไหม
เห็นบ่ ตุจ้าลูกน้ำมือตุจ้า
จ้า เจ้าอยู่หัว
นี่แหละคือกรุงเทพ มันต้องแบบนี้
กรุงเทพค่ะรถติดแบบนี้
มันต้องรถติดแบบนี้ถึง
กรุงเทพ
ว้า
อืม รถติดดีบะนี่
ไกลๆเลย
เห็นบอกเห็น
อืม
กันนะ
กันเลย
เงาเลยบะนี่ วันนี้ได้ข่อยชีวิตหัว
อันนี้แหละกรุงเทพจ้า
แดงจึงคืงเลย
นั่งรถมีบ่วิว นั่งรถมีบ่
คือเก่านะรถเนี่ย
ไปย่างไปจะ นั่งรถเมล์ไปนั่งรถไฟดีกว่าไหม
ไม่ได้
ขึ้นบีทีเอสพู
นั่งวิน นั่งวินใครก็จะชั่วไปแล้ว พวกนี้หูนี่น้อยก็ไปได้พู
วินก็มีดอกสาสองสามร้อย
ไปหอดเลย
จะจะกิโล
เจ็ดครับ เจ็ดกิโลคงสามสิบนาทีวะ
เพราะว่าเขาเรียกเอาค่ะ เราไม่ได้ถามกิโลค่ะ
บ่ได้มันบ่ได้ติบ่ได้คือกดอันรถนั่นได้บ่แท็กซี่บ่
เขาเอื้อนเอาเลยบ่
เขาเอิ้นเอาเลย เขาจะห้องเลยว่าเท่าไหร่
ถูกไปแล้ว เฮ้ยไปนั่นบ่นะพี่เขาชอบมึงพี่ดุ
ไป ไปรถเมล์
ชงชงนะ
เจ้ามึงรถ
รถเออเห็นว่าในกรุงเทพนี่นี่แหละในกรุงเทพรถมันก็จะเป็นแบบนี้ในกรุงเทพนะ
เห็นบ่ รถลาย
ตื่นเต้นไหม
โอ้
ไปกันเลย
ย
ชิวปั๊บ
เออกระเลือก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 
ไป
กระเป๋า
ไปกับโคกไปเลย
กระเป๋า ปลาปักกระเป๋าหน่อย
กูยิงกันอยู่ป่ะ
นอนไหมปลาปักกระเป๋า นอนนะ
อันนี้ก็ลายเนาะแก๊ปไปเนาะไปห้องไปเนาะ
แม่ แม่ คนสะดวกสบายหลายคือมือ
นอนอยู่ขี้คาดออกไปก็โทรเรียกกับข้าวมาส่ง
อืม เห็นบอลในห้องในห้องเขาก็ได้ เต็มอยู่
กับ
อยากกินอะไรโทรสั่ง
บ้านเฮากับบูธแพนด้า
ตะกี้อยู่ไทยก็คือมีเนาะ
เขียวอยู่นุ่ม
เต็มเนี่ยเนาะ
หลายเรื่องกินเรื่องไงคนไหนคือ
อืม
กินเพื่อ กินเพื่ออยู่
แดงจึงคืงอีกแล้ว
อืมติดอีกแล้ว
อยู่เพื่อกิน
เอ้ย ละเมอใจ
โอ้โหนะ
สี่โมงพอดีเลิกโรงเรียน ตรงไปเลยป่ะ
ไปเลยครับไปเลยครับ
อืมโผไฟแดง
ไปเลยครับ
อืมมืดแต่อยู่
จะประมาณสักช่วงเที่ยงๆก็สิ ลื่นกว่านี้ เที่ยงหรือบ่าย
ยังแค่นี้รถติดอยู่ประมาณ
รู้เองเนี่ย
สองทุ่มแล้วก็ห้าโมงสี่โมงห้าโมง
รถตัวนี้จะตามหัวเข้า
ติด
นี่แหละนี่สี่โมง
อ่า นี่สี่โมง รถติดสองทุ่มยังติดสามสามทุ่มขึ้นไปแล้วใครแน่
จ้า
แม่นางนอน
ฮะ
นอนนางนอน
เออนางนอน
ฮะ นั่งนอน
เอาเอานางนอน
เอานั่ง
นางนอนคือไอ้ม่อน
เอานางนอนคือไอ้มอน
เออ เอานั่งนอนก็นั่งนอนเลยให้นั่งนอนเดี๋ยวได้นั่งนอนนะ
นั่งนั่งแล้ว เด้นางนอน
เออรับตาแล้วบ่ ออนอนเลยโห
ติดนานไหม
หมูน้อยนอนแล้ว
น้องวิวจะติดนานไหม
กินบ่ได้ขาดปาก ปากกระเป๋าปากกระเป๋าสามตัว
ปากกระเป๋าปากกระเป๋า เห็นว่าตัวปลาปากกระเป๋า
ไพ่บอกอยู่
สามคนเนี่ยจำได้
บอกลูกไพ่บอกนะ
ลูกสาวเหมือนปลาปากกระเป๋าเลยว่ะ
เอาดู พอยังว่าพอเจมส์ก็บอก
แมนบ่ลูกแมนบ่ แมนบ่ปลาปากกระเป๋า
เคยเห็นบ่ปลากระเป๋า
ถ้าอยู่ปลาปากกระเป๋ามันคุมลุกอยู่ได้ลูกเป็นตะแพงนี่นะ คือพริกโปเจ้าเลยพริกโปพริกโปตัวน้อยๆได้ลูก
เอาว่าวิวมือเรียก
เป็นแต่ช่างเนาะ
เห็นเก่งมาเล่นดำเดือมดิ
เออตัวน้อยชอบวิวแล้วคุมลุกอยู่ว้าย จะหัวน้องวิวอีกแล้วเนาะ พริกคุมลุกอยู่
กลมรุ่มด้วย
อืมอุ้มมาได้น้องวิว
อืม
แต่บอกบอกมักเวลามันอ้าปากแล้วน้องวิวเนาะ
คือมีตู้เย็น
นี่จะห้าห้านไพ่นี่
อ่านว่ายาวบ่
เออจอนี่แหละ
จอนี้ก็ได้บ่ มันจะไปเคลียร์เด้อ เจ้าถิ่นเจ้า ไป
เราออกมาเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่านเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วไหมลูก
นี่นู่
แป๊บเดียวได้อยู่
คือ
ขอจอดรถแป๊บนึงนะคะ
อืม
ไปบ้านนี่ ไปไปมาหอดแล้วหมองไม่อ้วนเฮ็ดงาน
เอ้า ไอ้เจ๊เจ๊ เดินเดินเดินหน้ารถแน่เจ้าของบ้านคนหน้าเลย
ฮะ
โอเคโอเค
ไปจอดข้างหน้า
ไปไป
หรือว่าจอดหน้าบ้านเลย
กลับไปเลย
บ่เพิ่นมา สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
งามคือเก่าเนาะ
เออ
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะ
ได้
ใช้เจจุ่มนะเจจุ่มสบายดีป้าเป็นยังไง
เดือนละได้
ห้าเดือนหกเดือนแล้วบางทีอาจจะเป็นหกเดือนแล้วป้าเราสะสมเนาะจ้า
เดือนละ
ห้าเดือนไป จ้า
นี่นี่นี่บ่แม่แมวนี่ลูก
อู้แมวลายจังเลยแมวแมวน่ะ
เอาออกก่อนลูกเป็นโบราณรักเลย
อู้
ฮะ
ยังจ้ะ
ไปถามยายไปถามไปถามยายไปถามยายแบบแมว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายให้
เอายายยายให้ตัวนึงหยิบมาเลยลูกเอายายให้ตัวนึงหยิบมาเลยลูกเอาตัวไหนเอาเลยเอาแมวแล้ว
เลือกเลือกเลือก
เลือกสีเลือกสี
ยายให้ตัวนึงนะ
พอเห็นแมวหลับตาใสเลย
เออ อันนี้
มันไม่กวัก
อืมน้อยกวัก
นี่นี่นี่มันกวักอยู่กับมันถือไฟมันจะกวักกับมันถือไฟกวัก
ยังเหมือนเดิมเลยหุ่นดีกว่าเก่า
มันไม่กวัก
ฮะมีวะเลยกะอ้าวจักเดือนแหละ สี่อืมบริหัวเพิ่นท้องได้ไหมวะ เพิ่นเพิ่นท้อง สี่เดือน
ไม่ได้ใส่โซลาร์เซลล์
เฮ้ย
เฮ้ยบัดนี้บ้านยายกับมีกระตุ้นลายใช่บัดนี้
โอ้ยมันของบ้าน
วะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่โซลาร์เซลล์ใช้แสงอาทิตย์
เป็นว่า เป็นมาลูกเมียหน่อยแงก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  สวัสดีกัน พี่เจ้าเนาะ เห็นบ่เมียหน่อยสวัสดีคักบ่ลูกเมียน่ะคักบ่อู้สวัสดีเอ้ยจุ่มกัน สวัสดีเอ้ยจุ่มกันสบายดี
เดี๋ยว
ผู้น่ะป้าหลายเลยผู้
จ้าก่อนจ้า
จ้าก็ลูกจ้า
โอ้ยยังหมูอยู่ บ้าน
นั่งเบิ่งลูกนั่งเบิ่ง โอ้โหคุณยายชอบแต่งแบบนี้เนาะ
คนบ่มา ชวนไปใช้กับบ่ค่อยไปหรอกคนไปเรียนพร้อมแล้วก็อีกอย่างหนึง ก็บ่ได้คิดว่าสิเข้ามาถึงกรุงเทพนึกว่าสิมาแค่ขอนแก่น
พี่น้องไปพี่น้องตอนนี้ก็มาถึงแล้วหมอไม่อ้วนเฮ็ดงานอันเก่าเนาะ
มาเรื่อยๆก็เลยบอกว่ามาพี่
เดียนโอ้คุณยายสะสมเดียนเยอะจัง
ชวนไป ไป บ่มักไป
โอ้ย หวัดดียังไงหวัดดี
สวัสดีค่ะกันเด้อ
ยาย
สวัสดียายกันสวัสดีค่ะ
สวยเลย
โอเคเนาะไปพี่น้องคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้าเนาะ อันนี้ก็มาถึงก่อนดิ่งกับทางยายเพิ่นก่อนเนาะ